สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ทีมงานทางหมอลำไอดอลนะครับรายการดัง
จากตอนแรกพอลงมาปุ๊บ ต่อกันใช่ไหม แล้วทีนี้เป็นที่
ของเฮียหน่อยทางช่อง
ก็น้อง
Workpoint มื้อนี้ได้โอกาสมาบันทึกนะครับบันทึกอ่า
แสดงว่าเดี๋ยวพี่แอนจะขึ้นมาทีตอนจบ
รายการ
ท้ายเนาะ
ในช่วงของทีมนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองคนกำลังเข้มข้นเลย สำหรับการแข่งขันใน รายการหมอลำไอดอลนะครับมื้อนี้ก็เป็นคิวของทีมใจเกินร้อยมาเบิ่งมาชมบรรยากาศสำหรับการเตรียมมีงานนะครับเตรียม
ตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือตอนนี้เหมือนแบบว่าเพิ่งมาถึงแล้วก็มาเจอน้องๆ
ว่าสิถ่ายทำกันแบบใด
ก็เหมือนกับว่าโอเควันนี้เราอยู่กันที่ที่จังหวัดนี้นะครับวันนี้เรามีคอนเสิร์ตก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า คณะหมอลำใจเกินร้อยได้มาโชว์วันนี้ก็มีโอกาสได้ให้น้องสองคนได้มาลอง เพื่อที่จะแบบว่าทดสอบไปเข้าสู่รอบต่อไปที่จะต้องไป featuring กับดาวรุ่งวันนี้ก็เป็นเวทีที่แบบว่าน้องสองคนจะพิสูจน์ตัวเองอะไรประมาณนี้ ทำให้เต็มที่นะสู้ๆแล้วก็เดี๋ยวก็แยกย้ายไปแต่งหน้าทำผมจบด้วยโอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอพี่บอยก่อน
พี่แอน ชวนโหวตให้น้องๆหน่อย ไลฟ์สดเห็น
อ๋อ ก็ตอนนี้ใครที่จับโทรศัพท์อยู่นะคะ ก็ฝากหน่อยก็แล้วกันนะคะ ทีมหมอลำใจเกินร้อยของเราตอนนี้เข้ารอบมาสองคนแล้ว ของน้องไอ เอ็ม สี่ แล้วก็ เอา เอ็ม สาม หมอ เจ๋งเป้ง เอ็ม สาม ค่ะ เอ็ม สาม กับ เอ็ม สี่ ส่ง โหวตได้ที่ สี่แปดศูนย์หกสามสองสอง สี่แปดศูนย์หกสามสองสอง ค่ะ ให้กำลังใจน้องๆทีมหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ ตอนนี้พี่น้องโพสแชร์ก่อนตอนนี้
เออ
ตอนนี้คุณดู
เจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยแปดร้อยละ นี่นะคะ นี่นะคะ ขอคะแนนโหวตหน่อยลูก
คนเยอะไหมคะ เยอะมากค่ะ ขึ้นคนตีกัน
คอนเซ็ปต์ผู้สาวบ้านนอก
คนตีกันด้วย ของมันแปดรอบ
ขอกำลังใจ
ของพ่อดาบก็ตีตีกัน
ก็จะจะไม่ต้องถ่ายหรอกจ้า
เริ่มเลยอ่ะของแอมมันเป็นงานอ่ะประจำปีอะไรเงี้ย
ขอกำลังใจนะคะ พี่น้องที่เบิ้งหมอลำไอดอลทั่วประเทศนะคะโหวต เอ็ม ซี เด้อโหวต เอ็ม ซี เราส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกสามสองสอง ค่ะ
เออ สวัสดีหนึ่งพันคนนะคะ
ไปแชร์ก่อน
มีคนบอกว่า เอ็ม สาม เอ็ม สี่ กดเลยนะ กดเลย ขอคนละกี่โหวตอ่ะ คนละร้อย วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะโชว์ที่ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะวันนี้ศรีสะเกษอยู่วัดหมากเขียบเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่อำเภอ หมากเขียบอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะผู้ใดอยู่ไกลกับมาให้กำลังใจได้วันนี้เราจะมาโชว์คนละเพลงแล้วก็มาขอคะแนนโหวตจากพี่น้องทั่วประเทศค่ะ
อืม